ครับสบายดีครับ วันนี้จอดทำหน่อยให้ช็อตเด็ดจะเสาเลยครับวันนี้ครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้า เจอช็อตเด็ดครับ หลุมนะครับหลุมหลุม บ่อกบครับบ่อกบครับ บ่อกบเจ้าของกบบ่อไปเองครับกบหลุมครับหลุมใหญ่ครับ หลุมต้นตาลครับ หลุมต้นตาลนะครับ กบไปเองนะครับผมเป็นคนกบนะครับแต่ว่าไอ้จอดเป็นคนตวนนะครับ จอดทำหน่อยเป็นคนตวนนะครับเอามันกู ตอรี่อีกแล้ว นี่ครับ ช็อตเด็ดนะครับ มันนี่นะเดี๋ยวคลิปเด็ดจอดว่าหาคลิปลง YouTube ให้ว่าซั่น นี่นะครับ ผม ผมเป็นคนเกลียดถมนะครับแต่ว่าจอดทำหน่อยเป็นคนตัวลงไปนะครับ คนหนึ่งเป็นคนเกลียดนะครับผู้หนึ่งเป็นคนปั่นนะครับ หันหน้าออกข้าวเดียวนะครับตัวหลุมเลยนะครับ เดี๋ยวรอ M หกศูนย์นะครับ Su นะครับ มาต่อให้นะครับ เดี๋ยว ข้าวหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือใบหน้าใบหน้าค่ำนะครับ ใบดันใบดันหน้าค่ำ ใบดันหน้าค่ำ ลองดินมึงแล้วนะครับขึ้นมาได้นะครับ หลุมลึกนะครับ มาหยังแหลม เบื้องหยังไปอยู่รถขึ้นเจ้า จอดหางานไหนจะเสาเดี๋ยวจอด ไอ้เกเด ครับเสียม หกสิบกำลังสตาร์ทเนอะ แหบแหบแหบเลย L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ช่วงนี้ก็เป็นงานเก็บแล้วนะครับงานก็เริ่มบางแล้วนะครับ เป็นงานเก็บ เดี๋ยวแหลมหำหน่อยจัดให้ครับ หลุมมันได้อยู่นั่นไหม ว่าอีกคำล้อข้างนี้มันนั่น ให้มันยั่งเลี้ยนข้างเดียวมัน มันลงลึกแต่ตัวนี้ก็ยั่งบ่ทันหอดพื้นอยู่เด้นี่ ใบมันคำไว้ซื้อได้เนี่ยมันบ่ลงนั่น คันมุ้ยใบลงแห้งกว่านี้อีก มาพัดมาอีกแล้ว ต่อดากขึ้นอยู่นะ ถอยขึ้นเลย หาจอดมาประจำการ ใส่เป่าให้นะใส่เป่า นะครับ M หกศูนย์สี่ศูนย์ Su นะครับ ตัวเก่านะครับ เพื่อนมาตำให้นะครับ ลูกเพื่อนเรียนในสาเนาะ บอกกบครับบอกกบครับ รถเกี่ยวมากกันจีตัวนี้แหละแท้เบิ่งจอด คันคันว่าปักไว้รถเกี่ยวตัวนี้แค่นี้ถ้าเบิ่ง คันว่าของมาซักไว้รถเกี่ยวลงมาบ่ต้อง เอาถึงเลย บอกกบครับบอกกบ
ผมมีหน้าเกิดอย่างดี
ก็อย่างดีเป็นคนปาน ดีว่าดีหอดเขาเก่าพุ่นละเพิ่นอีหยังเขาเก่าเขาบ่ได้แม่นบ่ได้ปั้นให้เพิ่นสินะมั้งงั้น ว่าลืมแท้
วัดแม่นบ่เสีย
หมดเสียมนี่เขาอีขึ้นต้องมองขึ้นเกิดบ้านเกิดเมืองเขาแท้พะญา
เร็ว
ว่าลืมว่าบางนี้ลืมชั่ว นั่น อีหยังนี่ต้องมองเตียงแมงนั่น ว่าลืมชั่วนะลืมชั่ว บอกกบครับบอกกบครับผมเป็นคนกบครับแต่ว่าจอเป็นคนตวนนะครับ <laughs> ตัว บอกกบไปรอบแรกมันไปได้เหรอมันจะเลียนผ่านอีก นะครับ เอ็ม หกศูนย์ สี่ศูนย์ Su กำลังมานะครับ แหลมบอกพวกนี้ลงแก่ทั้งนั้น ผู้ช่วยมาแล้วครับ ผู้ช่วย จอด ผู้ช่วยมาแล้วครับ ผู้ช่วย ผู้ซอยครับ ผู้ซอยมาดึงไห้ครับ ผู้ซอยหมามาดึงไห้ครับ หัน มองอ่ะหลุมต้นตาล หันหลัง คนหนึ่งคนหนึ่งเป็นคนกบคนหนึ่งเป็นคนฟันน่ะแล้ว มันโมหูผมเป็นคนไถผมเป็นคนเกลียดกบไว้ เรียบร้อยนะครับขึ้นแล้วนะครับน้อยเดียวนะครับ ขึ้นไว้แท้
จับลุกบ่ได้
ผมเป็นคนเกลียดแต่ว่ามันเป็นคนปั่นหันหลังเมื่อแต่หันไปทางคุณหันกลับมามันจมแล้ว
เดี๋ยวว่าที่ไปตรงว่าสัน
ก็ยังเมื่อแต่หันหน้าไปทางคุณหันกลับมามันหัวจมง่วงแล้ว นะครับ ขึ้นแล้วนะครับติดหน่อยเดียวนะครับ ปันต่อนะครับเอาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับพบกันคลิปหน้าครับครับสบายดีครับ